ความเป็นมาของธงชาติไทย ศรีนาถสุริยะผู้เรียบเรียง ลูกเสือชาวบ้าน ค่ายวัฒนาวิทยาลัย ธงสีแดง ในสมัยโบราณคนไทยใช้ธงเป็นเครื่องหมายกองทหาร เมื่อไปทำศึกสงคราม ทั้งนี้เพื่อเป็นเครื่องหมายให้มองเห็นแต่ไกลว่า หมู่พวกของตนอยู่ที่ใด และเพื่อการเรียกชุมนุมหรือการเดินทางไปด้วยกันเป็นหมู่หมวด ครั้นต่อมาคนไทยเดินเรือไปค้าขายกับต่างประเทศ ก็คงมีความจำเป็นจะต้องใช้ธงประจำเรือ เพื่อแสดงสัญชาติ เท่าที่ปรากฏเป็นหลักฐานว่าไทยใช้ธงสีอะไร เป็นธงชาติ ก็เมื่อราชทูตไทยไปประเทศลังกาเมื่อประมาณพุทธศักราช 2296 ในรัชสมัยพระเจ้าบรมโกศ สมัยกรุงศรีอยุธยา ตอนปลายได้ระบุหนังสือจดหมายเหตุทูตไทยไปลังกาทวีปว่า ใช้ธงพื้นสีแดง และธงสีแดงนี้ก็ได้ใช้มาจนถึงรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย รัชกาลที่สองแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ ธงช้างสีขาวอยู่ในวงจักรสีขาวบนพื้นสีแดง รัฐบาลไทยสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย ต้องทำการค้าขายเพื่อหาผลประโยชน์มาบำรุงบ้านเมือง ในสมัยนั้นมีเรือของราชการสองลำ ติดต่อค้าขายกับเมืองต่างๆ สุดแล้วแต่จะต้องการสินค้าจากเมืองใด สำหรับเมืองสิงคโปร์นั้น เจ้าพนักงานชาวอังกฤษเป็นผู้ควบคุมการค้าอยู่ เมื่อใดที่เรือของราชการไทยไปถึง ก็ได้รับการต้อนรับและให้ความสะดวกเป็นอย่างดี ต่อมาเจ้าหน้าที่ที่ชาวอังกฤษทราบว่า เรือของพ่อค้าไทยตลอดจนเรือของชาวชวา มาลายู ต่างก็ชักธงสีแดงเหมือนกัน ดังนั้นจึงกราบบังคมทูลมาว่า ขอให้ทรงใช้เครื่องหมายธงให้แตกต่างไป จะได้ทราบแน่ว่าเป็นเรือของราชการ ในระหว่างนั้นได้มีช้างเผือก3เชือก มาสู่พระบรมโพธิสมภาร ซึ่งนับว่าเป็นเครื่องแสดงถึงพระบารมีตามประเพณีโบราณ ดังนั้นจึงทรงใช้รูปช้างเผือกในวงจักรสีขาว ติดตรงกลางธงสีแดง เป็นเครื่องหมายธงราชการ ส่วนเรือพ่อค้าไทยก็คงใช้ธงพื้นสีแดงตามเดิม ธงช้างเผือกบนผืนสีแดง ตอนต้นรัชกาลพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่สี่ ชาวยุโรปและชาวอเมริกันเข้ามาค้าขายกับประเทศไทย มากยิ่งกว่ารัชกาลใดๆที่แล้วมา ทั้งนี้เพราะพระองค์ได้ทรงยินยอมแก้ไขสนธิสัญญาการค้าใหม่ ทำให้มีชาวต่างประเทศมาตั้งบ้านเรือน ตั้งสถานกงสุลและบริษัทค้าขายในกรุงเทพ อย่างคับคั่ง แต่ละแห่งก็ชักธงชาติเพื่อแสดงสัญลักษณ์ของตน เมื่อเป็นดังนี้สถานที่ราชการของไทยก็จำเป็นจะต้องใช้ธงชาติ พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว จึงทรงแก้ไขเปลี่ยนแปลง ธงเรือราชการ โดยเอาวงจักรสีขาวออก เพราะสมัยนั้นวงจักรหมายถึงพระเจ้าแผ่นดิน ทรงเหลือแต่ช้างเผือกไว้บนผืนสีแดงให้เป็นธงชาติ ในโอกาสต่างๆก็ได้ทรงใช้ ธงช้างเผือกตลอดรัชกาลที่5จนถึงรัชกาลที่6ธงริ้วสีแดงสลับขาว ปีพุทธศักราช 2459 พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่6 ทรงเปลี่ยนธงรูปช้างเผือกบนพื้นสีแดง เป็นธงรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า ริ้วสีขาวสลับกับพื้นสีแดง ลักษณะเหมือนธงไตรรงค์ในปัจจุบันนี้ ต่างกันที่ริ้วตรงกลางเป็นสีแดง ส่วนธงไตรรงค์เป็นสีน้ำเงิน ขนาดกว้าง3ส่วนยาว 1 ส่วนครึ่ง แถบขาว2แถบกว้าง เศษ1 ส่วน 6ของทางกว้าง ทาบบนความยาวของธงให้ห่างจากขอบล่างและขอบบน เศษ1 ส่วน 6 ธงไตรรงค์ ปีพุทธศักราช 2460 พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงเปลี่ยนแปลงธงสีขาวเป็นธงไตรรงค์ โดยเติมสีน้ำเงินตรงกลางธงแทนริ้วใหญ่สีแดง เมื่อกองทหารอาสาของไทยไปร่วมสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง กับฝ่ายสัมพันธมิตรที่ทวีปยุโรป ปีพุทธศักราช 2461 นั้น ธงไตรรงค์ของไทย ได้ไปโบกสะบัดปรากฏแก่สายตาชาวโลกเป็นครั้งแรก ตั้งแต่ ขนาดกว้าง2 ส่วน ยาว3 ส่วน แถบสีน้ำเงินกว้าง เศษ1/3ของความกว้าง แถบสีขาวแถบสีแดงกว้างเศษ1/6ของความกว้าง ความหมายของธงไตรรงค์ ความหมายที่ถูกต้องที่สุดของธงไตรรงค์ปรากฏอยู่ในพระราชนิพนธ์ของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวดังต่อไปนี้ 16 ขอร่ำรำพันบรรยายความคิดเครื่องหมายแห่งสีทั้งสามงามถนัด ขาวคือบริสุทธิ์สีสวัสดิ์หมายพระไตรรัตน์ และธรรมะคุ้มจิตไทย แดงคือโลหิตเราไซ จึงยอมสละได้เพื่อรักษาชาติศาสนา น้ำเงินคือสีโสภาอันจอมประชาทะโปรดเป็นของส่วนพระองค์ จัดริ้วเข้าเป็นไตรรงค์จึงเป็นสีธงที่รักแห่งเราชาวไทย ทหารอวตารนำไปยงยุทธวิชัยวิชิตก็ชูเกียรติสยาม หนังสืออ้างอิง 1. อธิบายเรื่องธงไทย สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาดำรงราชานุภาพ 2. พระราชพงศาวดารรัชกาลที่สองสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมพระยาดำรงราชานุภาพ 3. จดหมายเหตุรายวันในพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว เดือนกรกฎาคมถึงมกราคมพุทธศักราช 2460 4. ประวัติกองทหารอาสาพุทธศักราช 2460 61 ถึง 62 5. ทหารอาสาสงครามโลกอนุสรณ์พุทธศักราช 2496 อยู่เหนือความขุ่นมัวทั่วทุกสิ่ง รู้แจ้งจริงสภาวธรรมนำจิตมั่น วางกังวลวางขันธ์ห้าพาเท่าทัน ไม่มีวันหลงโลกเศร้าโศกใจ เห็นสักแต่ให้ว่าได้เห็น รู้สักแต่เป็นเช่นรู้ได้ มหาสติอริยมรรคจักนำไป สู่ปัญญายิ่งใหญ่คือนิพพาน หลวงปู่ให้ข้อธรรมที่ล้ำค่า ด้วยเมตตาดำริสติปัฏฐาน ดุจประทีปส่องพ้นอนธการ ดุจสายทานศรัทธาสู่นาบุญ 92 ปีงามความล้ำเลิศ สุดประเสริฐกำเนิดเพื่อเกื้อหนุน เผยแผ่ศาสนาด้วยการุณ ประจักษ์แจ้งกิตติคุณบุญยฤทธิ์ ขออัญเชิญพุทธคุณป้องรักษา ให้หลวงปู่อยู่เมตตาต่อปวงศิษย์ ดุจศูนย์รวมศรัทธาธรรมนำชีวิต เป็นร่มไทรให้ศิษย์ตราบเท่านาน กราบหลวงปู่ด้วยศรัทธาสูงสุดคณะศิษย์ 18 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2548 พุทธสติ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ติสรณังคมนังนิธิตังอามะพันเต ปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ วันนี้เป็นโอกาสอันดีที่อาตมาได้มีเวลาพบญาติโยมทั้งหลายในที่นี้อีกครั้งหนึ่ง ก็ได้มีโอกาสชักชวนพวกหมู่เราให้นึกถึงพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ ที่เป็นที่พึ่ง นอกจากนั้น เราไม่มีที่พึ่งแน่นอนเพียงแต่ไตรสรณคม ก็เพียงพอแล้วให้ตั้งใจจริงๆ ถ้ามีความตั้งใจจริง ถ้ามีความเห็นชัดแจ้งแล้ว นอกจากพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ พระนิพพาน เป็นสัจธรรมไม่มีที่พึ่งใดแน่นอนแล้ว ก็แปลว่าได้ใช้สำหรับการขึ้นต้นการปฏิบัติธรรม ในพุทธศาสนา พูดกันง่ายๆก็ว่ามีศรัทธาพอสมควรและถูกต้อง ในพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ พระนิพพาน ทีนี้คำสอนของพระพุทธองค์ก็มีมากหลายเหลือเกิน ก็จะจับเอาแต่ข้อที่สำคัญเท่านั้น ประการสำคัญที่สุดคือ ความไม่ประมาท ความประมาทคือทางแห่งความตาย ตายจากจิตคุณงามความดี ตายจากความชำระจิตให้บริสุทธิ์จากอวิชชา กิเลส ซึ่งเป็นเหตุให้ต้องเวียนว่ายอยู่ในวัฏสงสาร อันมีชื่อว่า นั้นเป็นเรื่องยากมาก เพราะว่าการที่จะพ้นจากอวิชชาธาตุที่เป็นพลังมหาศาล เราก็ได้ยินได้ฟังมาแล้ว จากปฏิจจสมุปบาท อวิชชาปัจจยาสังขารา สังขาราปัจจยาวิญาณัง ความเห็นแบบฝรั่ง นั้นสร้างโลกจักรวาลขึ้นมา หมดนี้ อวิชชาสร้างสังขาร สังขารสร้างวิญญาณ วิญญาณสร้างกามรูปนี้ ให้ใหญ่มหาศาล ทีนี้จะทำลายไอ้ตัวนี้ลงไปมันก็ต้องการพลังที่เหนือกว่านั้นมาก ก็ยิ่งเป็นการยากมากทีเดียว ฉะนั้นพุทธธรรมไม่ได้มาถึงด้วยการคิดคิดเอาเท่านั้น เพราะเป็นธรรมเหนือโลก เพียงแต่เข้าใจให้ถูกต้องว่า พุทธศาสนาเป็นธรรมเหนือโลก เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเข้าใจกันแล้ว ทั้งๆที่หลักสูตรก็มีอยู่หมดแล้ว เป็นโลกุตตรธรรม มรรคสัจธรรม หมายถึงมรรคสี่ผลสี่นิพพาน ซึ่งเป็นเรื่องการปฏิบัติได้ทั้งนั้น แต่ก็ว่าจะมาถึงอันนี้ได้ต้องอาศัยเหตุว่าจะต้องมาถึงสัจธรรม ตัวอย่างเช่นพระโคตมพุทธเจ้า ทีแรกเมื่ออสงไขยเศษล้านปีว่างั้นเถอะ ก็เป็นคนธรรมดา ทีแรกเมื่ออสงไขยเศษล้านปีว่างั้นเถอะก็เป็นคนธรรมดาเป็นฤาษีชีไพรมีฤทธิ์ เหาะเหินเดินอากาศได้ ครั้งหนึ่งเหาะผ่านป่า เห็นเข้ามาประชุมกันอยู่ก็ลงไปถามว่าทำอะไรกันอยู่ ก็เราเตรียมการรับพระพุทธเจ้ามีการทำบุญด้วยกันฤาษีน่ะไม่มีสมบัติอะไร มีญาณสมาบัติ แต่สมบัติเงินทองไม่มี อาหารอาเหินอะไรก็ไม่มีกับเขาจะเอาร่างกายไปทำทานก็ไม่ได้ทีนี้ พอพระทีปังกรและพระพุทธสาวกเสด็จมาถึงแล้ว ท่านดาบสนี่ตอนนั้นยังไม่เป็นโพธิสัตว์ เป็นคนธรรมดา ก็สังเกตที่ไหนเป็นเปลือกตมก็ไปนอนคว่ำแล้วก็อาราธนาพระทีปังกรสาวกให้เหยียบย่ำต่างสะพาน พร้อมกันนั้น ตั้งจิตแน่วแน่อธิษฐานตั้งใจ ก็อธิษฐานว่า ด้วยอำนาจผลการที่เราเอาร่างกายถวายเป็นทาน ให้พระทีปังกรเหยียบนี้ ในที่สุดขอให้ได้เป็นพระพุทธเจ้าสัมมาสัมพุทธะ อย่างพระพุทธเจ้าองค์นี้ เรียกว่าท่านปรารถนาใหญ่โตเหลือเกินนี่แล้วพระทีปังกรท่านก็มีอภิญญา ของพระพุทธเจ้าสิ ก็รู้ว่าฤาษีนี่ปรารถนาใหญ่โตมากแล้วมันจะสำเร็จได้หรือไม่ ท่านก็มีอภิญญาอย่างรู้ด้วยว่า อาจสำเร็จได้ในอนาคตการอันนาน เชิญให้รับนิมนต์ ถ้ามันเป็นไปไม่ได้พระพุทธเจ้าทั้งหลายคงไม่รับนิมนต์หรอกท่าน ก็เหยียบหลังไปพร้อมทั้งสาวก พอเสร็จแล้วฤาษีนั้นเป็นผู้เชี่ยวชาญฌานสมาธิ เชี่ยวชาญ8ก็แล้วกันนั่งสมาธิเพ่งจิต ใช้ซูเปอร์คอมพิวเตอร์นี้เป็นงั้นไม่ต้องซื้อต้องหาแล้ว ไม่มีไวรัสด้วย ก็เกิดเป็นภาพขึ้นมานิมิต10ประการคำตอบมีในนั้นอัตโนมัตินี่คือ บารมี10ขึ้นต้นด้วยทานบารมี ศีลบารมี เนกขัมมะสัจจะอธิษฐานเมตตาอุเบกขาปัญญา แต่ตัวสำคัญที่สุดในบารมีนี่คืออธิษฐานบารมี ความเริ่มตั้งใจเป็นครั้งแรก ปรารถนาจะพ้นโลกพ้นทุกข์พ้นเวียนว่ายตายเกิดอันนี้มีเฉพาะในพุทธศาสนา พระผู้เป็นเจ้าทั้งหลายไม่ว่าในอดีตปัจจุบันในอนาคตจะเกิดขึ้นได้ ก็เพราะอันนี้ อธิษฐานบารมีได้ชื่อเป็นจุดเริ่มต้น บารมี10มันก็เนื่องมาจากขึ้นต้นอันนี้ล่ะ บารมีทั้งหลายไม่ว่าทานศีลเกิดล้วนปรารถนา ก็คือพระนิพพาน คือพ้นจากปัญหาชีวิตเกิดเกิดตายตาย เป็นทุกข์เป็นยากพ้นจากความโง่อันนี้ ถึงสาวกก็เหมือนกัน ขึ้นต้นด้วยอธิษฐานบารมีทั้งนั้น อย่างพระโคดมพุทธเจ้าจะว่าที่ไม่ได้ปรารถนาเป็นพระพุทธเจ้า เพราะเห็นว่ามันยากมากเพราะบารมี30ทิศ อย่างเล็กอย่างกลางอย่างใหญ่นี่ พระโพธิสัตว์เป็นต้นพระโคดมเจ้าจะปฏิบัติไม่ต่ำกว่า 300,000 ชาติ นึกดูมากมหันต์เพราะแต่ละบารมีนี้ต้องเอาชีวิตเข้าแลกเพื่อสัจธรรม พวกที่เห็นว่ามันเป็นการยากมากอย่างนั้น ก็เลยปรารถนาเป็นเรือพ่วง คือว่าสร้างคุณงามความดีเหมือนกันปรารถนาพ้นทุกข์เหมือนกัน อธิษฐานบารมีปฏิบัติบารมีเหมือนกัน แต่ว่าไม่แข็งแรงขนาดพระโพธิสัตว์ แล้วก็ไม่เนิ่นนานเท่า เรียกว่าราวๆ60,000 ชาติ และด้วยบารมีอันนี้ปรารถนานิพพานเหมือนกัน แต่ว่าขอเป็นเรือพ่วงมันง่ายกว่าว่างั้นเถอะ อันนี้ก็ต้องบารมี10เหมือนกัน อันนี้คือเหตุปัจจัยที่จะถึงพุทธธรรมหรือพูดกันง่ายๆเหตุปัจจัยที่จะทำให้เกิดเป็นบัวเหนือน้ำนี่คือคำตอบว่า ใครจะถึงพุทธได้ หรือถึงพุทธไม่ได้ สิ่งทั้งหลายในโลกมาแต่เหตุมันไม่เกิดขึ้นลอยๆหรอก เหตุปัจจัยที่ถึงพุทธธรรมก็คือ เรื่องตั้งใจจะพ้นทุกข์ คือตั้งใจปรารถนาพระนิพพาน ก็ที่เราทำบุญน่ะ บุญบาปกุศลธรรมมา อกุศลธรรมมาอัพยากตาธรรมมา ที่พระท่านเทศในงานศพเป็นอภิธรรม อันนั้นเป็นของธรรมดาเหมือนคลื่นในทะเล แต่ว่าบารมีนี่มีเฉพาะในพุทธศาสนา เหมือนกับว่าคนพายเรือไป เรือก็มีแผนที่ก็มีเข็มทิศก็มี แล้วรู้ว่าจะไปที่ไหนมันคืออะไร คือแจ่มแจ้งในการกระทำทุกขณะ หรือทุกวัน เพราะทำอันนี้เพื่ออะไรสิ่งนั้นคืออะไร แจ่มแจ้งปรารถนาพ้นทุกข์ที่เกิดจากความโง่ เวียนว่ายตายเกิด เรียกว่ามีจุดมุ่งหมายแน่นอน ปรารถนาแน่นอน รู้ความหมายของสิ่งที่จะถึงแน่นอน คือพ้นโง่พ้นทุกข์ มีเฉพาะในพุทธศาสนาเท่านั้น พระพุทธเจ้าทั้งหลายก็ขึ้นต้นด้วยอธิษฐานบารมี เหมือนกับพระโคตมะเจ้านี่แหละ ในสมัยเป็นดาบส เมื่อพระพุทธองค์บรรลุโพธิญาณในวันวิสาขบูชานั้น ท่านไม่ได้พูดอะไรมากหรอก ท่านพูดว่าหมดกิจ หมดกิจพรหมจรรย์ เป็น holy work ว่างั้นเถอะ หรือหมด homework แล้วไม่มีหน้าที่ที่จะต้องทำอย่างนี้อีกแล้ว แม้แต่ภาวนาได้ภาวนาไปเรียบร้อยแล้ว เจริญอริยมรรคไปหมดแล้ว หมดเรื่องชาตินี้เป็นชาติสุดท้าย เท่านั้นนะ และท่านก็นั่งเงียบ เพราะว่าท่านตรัสรู้อริยสัจสี่นิพพาน หรือว่าบรรลุอริยสัจธรรม หลังสองวิชาต้น ที่ท่านบรรลุด้วยวิชาสาม วิชาที่หนึ่งมองเห็นอดีตไม่มีที่สิ้นสุด วิชาที่สองมองเห็นอนาคตไม่มีที่สิ้นสุด แม้ชื่อพระพุทธเจ้าในอดีตอนาคต แต่นี่ยังเป็นวิชาโลก อภิญญาก็เรียก พวกฤาษีชีไพรบางองค์ก็มีแต่ไม่มาก เท่าพระโพธิสัตว์ วิชาที่สามเป็นสำคัญ เป็นอภิญญาพ้นโลก จิตเจริญอริยมรรคขึ้นได้ จึงเจริญถึงสมาธิปัญญาขั้นพ้นโลก มหาสติเป็นโลกุตระสติ พ้นโลกถึงเจริญสติปัฏฐานสำเร็จ จึงแจ่มแจ้งอริยสัจสี่นิพพานนะ อันนี้เป็นเรื่องสำคัญ อันนี้ใครไปถามที่ไหนไม่ว่าเมืองไทยเมืองนอก ฝรั่ง พระพุทธศาสนาคืออะไร อริยสัจสี่รู้ รู้แล้วเป็นไง จิตใจไม่ได้เป็นอย่างนั้นมันก็ไม่ได้ความสักอย่าง ไม่ได้ความสักอย่าง ศรัทธาก็ไม่มี ศีลก็แย่ กิเลสก็เต็มจิต ไม่ได้เป็นเพราะอย่างนั้น ขนาดพระพุทธเจ้าท่านทรงแสดงไว้อย่างชัดแจ้งแล้วขึ้นต้นนะ ธรรมจักรท่านแสดงมัชฌิมาปฏิปทาเสียก่อน ต้องถือว่ามรรคแปดอริยสัจจะมรรค สติปัฏฐานมหาสติ แล้วจึงแสดงอริยสัจสี่มันใสแจ๋วอยู่แล้วนี่ เหมือนกับนั่งอยู่ในห้องนี้ทุกคน เพราะอะไร ก็เพราะรู้จักถนนถูกต้อง แล้วก็ไม่รู้แค่นึกเอา ลงทุนเดินมาตามถนนถูกต้อง มันจึงมานั่งอยู่ที่นี่ อันนี้มันแจ๋วที่สุดนี่ สำคัญแต่ว่าจะรู้พุทธศาสนามันต้องปฏิบัติยังไง ปฏิบัติทางถูกต้องเดินตามถนนถูกต้องไหม ขึ้นต้นด้วยศรัทธารักษาศีลภาวนาทำหรือยัง ก็ไม่ได้ทำอะไรสักอย่าง ก็รู้ว่าพุทธะรู้อะไรตัวเดียวก็ไม่รู้ ขนาดพุทโธตัวเดียวก็ไม่รู้แล้วละ ไปรู้ตามตัวหนังสือว่า แต่มันไม่ได้เข้าถึงจิตใจ ที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะว่าการจะมาถึงพุทธนี่ถ้าพูดกันย่อๆมันต้องอาศัยเหตุที่มีบารมีเป็นต้นทุน เป็น background เป็นความดีเด่นไม่มีพื้นฐานมันก็แย่ไม่ว่าอะไรทั้งนั้น เหมือนอย่างว่าเราปรารถนาเบนซ์อย่างนี้เราก็ต้องทำงานเป็นเวลานาน เก็บไว้ทีละเหรียญสองเหรียญ มันเต็มกระป๋องเมื่อไรก็ไปซื้อได้ ถ้ามันไม่ได้เพียงแต่นึกเฉยๆงานอะไรก็ไม่ได้ทำหารายได้อะไรก็ไม่มีเก็บ ก็ไม่เก็บแล้วมันจะได้ทำอะไร ได้มันก็เป็นของธรรมดาที่สุดเพราะเรื่องว่าการที่จะมาสู่พุทธธรรมนี่ มันต้องอาศัยผลอาศัยการกระทำ action ไม่ใช่มานั่งคิดเอาคิดเอา moral action spiritual action คือการขจัดกิเลสความโง่ออกจากจิตทีละน้อยละน้อย ท่านไม่ได้บอกตามตรงว่า บอกว่าบารมี10แต่เนื้อหามันเป็นยังไง พอเริ่มต้นทานบารมีนี่ก็ขจัดความตระหนี่ออกไป มันมีด้วยกันทั้งนั้นแหละ บารมี10ก็ขจัดจิตให้พ้นจากความมืดอีกหลายอย่าง เช่นขจัดกิเลสหยาบมากออกไป เฉพาะอย่างยิ่งคือผิดศีลห้า ผิดศีลอื่นๆอีก ภาวนาบารมีเช่นสติภาวนานี่ขจัดกิเลสอย่างละเอียดออกไป จากจิตใจให้หมด จึงเป็นการปฏิบัติพุทธศาสนาที่ท่านสรุปไว้ในวัน มาฆบูชา